ฝนไม่ตก แต่น้ำมา โอ้โห เช้าเก็บไข่เป็ดได้สองใบ เลี้ยงไว้สามตัวได้สองใบไข่เป็ด ไม่ตกแต่น้ำมา ไหลหนุนมาจากข้างหลังนะครับ น้ำมันใกล้เขื่อนเจ้าพระยาอย่างเงี้ยหนุนเข้ามาลดลงไม่ได้ ดีนะแกะเรายัง กินกระถินได้ดี นะยังมีหญ้าบริเวณแถวนี้มันเป็นพื้นที่ดอนอยู่นะพื้นที่ดอนอยู่พอได้เดินกินหญ้าอยู่นะครับแต่ข้างล่างนู้นไปไม่ได้แล้วน้ำเต็มน้ำเต็มเข้ามาหมดเลยนะครับ ไปไม่ได้แล้วฝั่งโน้น ก็มีมุมนี้ที่จะกินได้ใกล้แถวนี้นะครับ พอเดินกินได้แล้วก็ เย็นๆเราก็จะมีฟางให้นะครับ ก็กินกระถินกินฟางกินหญ้าแถวนี้นะครับ ถ้าจะขึ้นคันคลองตรงนู้นเราก็เปิดประตูนู้นขึ้นกินตามคันคลองได้แต่ โอ้ดูแล้วมันมืดครึ้ม เดี๋ยวน้ำก็มาอีกนะครับตอนน้ำเริ่มมาเยอะ เจ้าพระยาน่าจะปล่อยน้ำเพิ่มนะครับเราก็ไม่ไกลจากเขื่อนเจ้าพระยามาก มันมีคลองชลประทานใหญ่อยู่หน้าคอกนี่ครับ หน้าคอกแกะเราเนี่ย หลังจากที่ทำกระถินทำพยาธิเสร็จนะผมแกะเราก็กินกระถินดีนะครับผมเมื่อเช้าดู สำรวจที่โรงเรือนก็มีพยาธิออกมาด้วยนะครับผม เดือนหนึ่ง2 ครั้งเหมาะนะครับผมการทำพยาธิทั้งผิวหนังและลำไส้ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับผมนะโทรมาปรึกษาหรือคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจจะเลี้ยงนะครับผม ประมาณนี้ครับ กินดีครับกินกระถินดีกว่าเก่าเยอะแต่โอ้โหอย่างว่าน้ำมันมาแล้วก็ พรุ่งนี้เราก็จะจอดรถไปไกลอีกเข้าไม่ได้อีกต้องแบกกระถินเข้ามาอีก ไม่รู้ว่า เย็นนี้จะมาเยอะหรือเปล่าแต่ตอนนี้หนุนเข้ามาถึงหน้าบันไดแล้วหน้าคอกแล้วนู่น ก็ฝั่งนี้ยังติดดอนอยู่ยังพอได้ ยังมีพื้นที่ได้เดินกินบ้างก็ยังดี โชคดีที่โรงเรือนเรายกพื้นสูงนะถ้าโรงเรือนพื้นต่ำเรียบร้อยครับจบไปไม่เป็นเลยนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับขาวจั๊วะไว้เลือดสูงนะครับผมแม่ขาวหัวดำเป็นซันต้าลูกผสมดับเบิลนะครับผม แกะเลี้ยงง่ายครับ หลายๆคลิปเราที่ลงไปเราก็พยายามบอกนะครับผมนะเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกร สำคัญการดูแลรักษาเรื่องทำพยาธินะครับผม โรงเรือนยกพื้นได้ก็ดีนะครับผมก็จะดีสุขภาพแพะแกะก็ดีอย่าให้นอนโดนดินโดยตรงนะถ้ามีพลงผลิตให้นอนอะไรก็ดีนะครับผม เนี่ย ดูแลง่ายกินง่ายโตไวด้วยนะแกะนี่ โตไวด้วย การตลาดไม่ต้องพูดถึงเลยตลาดดีมากนะโตไม่ทันแล้วครับ กินจนหมดแล้วครับเย็นมาก็จัดฟางให้อีก พื้นที่ดอนยังมีให้เดินอยู่ ถึงน้ำจะมาก็ยังพอได้นะครับ สำหรับแกะ กดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกใจสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามครั้งแรกก็กดติดตามไว้นะครับผม วิดีโอเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะมีเรื่อยๆนะครับ